ครับ ตัวนี้เจ้า เมกาติดครับนี่ มาดู นี่ครับ จะเอารถขึ้นยังไงครับนี่ <laughs>
នៅពីនៅទៅ
อันนุ่นนุ่นเลย หนูวะอารมณ์สัน
ពីដាក់ពី
ขนมมุย
មើលតាលឺសឹកនៅលោកតា
โอ้ เจียนพ้อง ครับ จะดำเอาท้ายค้ำขึ้นครับนี่ ดูรถจะลอยไหมครับนี่
អូនៅទេ
พอพอพอได้เลย
តា តាតា នៅទេឈប់ឈប់ឈប់ ចុះតាចុះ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 
นี่ครับ ยังไม่ขึ้นครับนี่
លើករួចនេះកលសិន អោ នោះកលទៅជានោះនៅ
ครับ
កលជានៅសិននៅទេ
มาดูวิธีช่วยรถติดครับนี่ พอดีถอยมา ครับ เจอตมเลย อ๋อสวัสดีครับอบตสวัสดีบัตร สวัสดีบัตรอบตบัตร
បងអូនខ្ញុំជនេះ ពេកនេះ អើយអេត្រប់អូត្រប់យាយអេ
<laughs> เต้ มือตะชากได้ร้อยไหม มาได้ได้ระวีมุนกิตบัตร
đi lưa đây đây
เนอะ เอินหับไหมหับไหม
នេះស្រាទៅនេះ ប៉ះไป តាមទៅជួន ថយ
อ่ะก็อึกกอบ้านเฮ้ยสิเนี่ย
យកនេះចេញសិនលើក
มือตาเลยตายมาคาเนี่ยพี่
เออ
เลยพี่ถือโทรศัพท์เลย
นกกลอกกำลังเย้ยโยเย้ยบ้านมวยตีเนาะ
អោ
เออเมืองรับนี่ บ่มเลิกได้ชายนาติ ครับ
ហើយវាលុងថ្មី
ใช้ท้ายค้ำดีด ตัวเองขึ้นครับนี่ นี่ครับ
បាក់គៀទៅលើ រិញលើរិញរិញតិច
แต่ก็จะใส่เกียร์ดีตัวเองขึ้นหน้าครับ
បានហើយហាមបានហើយ ត្រង់ត្រង់ត្រង់
โอ้นี่ครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับนี่ นี่ โอเคดับแล้วนี่เลยตรังโน <laughs>
ไปเท็ดกระดาษเลย ฮะ เทเทเทเฮงเทยตปูหมดยกบ้านโน้ตถอยปูโมฮะคุมเลย
เออ
ដល់តែទិញត្រេដល់តែទិញត្រេមកទៅតាំង នោះបើយកបានទៅនោះថយមក
เฮ้ยถอยจะเลยเจี้ยนะ
នេះថយ បាន យកបានទៅត្រេអឺ បានត្រេថយពូ ហើយតាលើ เราจะมาเด้ ទេតា
ครับ
បានហើយតែជិនចាស់
คันนั้นจะถอย มันดำอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ หลังจากที่ชมช็อตเด็ดเมื่อกี้ครับ
រោหมดไป
เจ้าเมกาติดจมครับนี่ มาดูเจ้าร็อกกี้คันนี้แรงครับนี่ เลย
หักหมดเลยหักหมดเลย
หักหมดหักหมดแล้ว <laughs> พูดเตอร์นี่
เฮ้ย เฮ้ย บาทบาท
บาท
เฮ้ยเลย หักหมดเลยไป เฮ้ย เฮ้ย
พอวะได้จมลิกเลย
เฮ้ย โว้ตรอย
อ่ะดำเลย นี่ครับ เสร็จก็จะรับตัวครับนี่จากในหน้าครับ ได้ละออเตอร์ ปตโนเซิร์ฟเนาะเพลงยูนเต็กได้โนเซิร์ฟเนาะ ไอ้โนฮัมลิกลังไอ้โนโน นี่ครับ เจ้าดีก้ามาแล้วครับนี่ มัดฟิล์มกี่แตะเย้ยไทยอยู่เลยมัดฟิล์มลังนี่ จำซ้อนลังบัวเงี้ยตาตัวหน้าจอ เลยเลยเลย โอ้ นี่ครับ ใส่ดินเยอะๆครับนี่โอ้ ที่ไปนี่เห็นผลเลยครับนี่ สามคันเต็มแล้ว นี่ กับทีมงานพรเจริญครับนี่ นี่ครับมาเลยครับ เจ้าโรโบคอปมาแล้วครับนี่ มากลับลังมากระถอยเทตรงนี้ครับนี่ มาดูฝีมือคนขับนี่ นี่ถอยกลับลำตัวนี้ก็จมแล้วครับนี่
นี่กองมุกนะ
โอ้ ขับนิ่มๆครับเครื่องแรงครับนี่น่าจะสองร้อยสี่สิบครับ เครื่องเจ้าโรโบคอป
โอ้แบบ โอ้แบบพอพอ
โอ้ สุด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 จัดสุดจัดโอ้ท่อวนแน่เลยครับ ใต้รถเนี่ยฟิวฟิวฟิวเนี่ย
จะพาจับมาที่ เรื่องจากกันเลยนะ
เอาจิมมอไซค์ตกตะเน่งไปเต้าคุณกี่โมงเนี่ย ต่อเลย
นี่ครับ เสร็จแล้วครับอีกคันหนึ่ง
อีทใต้ไหนอีทตรงใต้
เดี๋ยวมาดูกันเจ้าคันต่อไปครับนี่ ครับมาแล้วครับเจ้าเมกาครับนี่ คันที่จม คันแรกเมื่อกี้ครับนี่ ครบรอบใหม่แล้วครับ
รู้จัดลาละเมื่อพอจะดิ่งเธอ
ฮะ
จัดลาละอยู่อยู่
ตีบ้านบ้านจิกมุนกินนี่ได้บ้านวิสเงี้ย
เออก็เวียก็เธอเติมมันมาเนาะ
ตาเต้ากลังเอง เรามุจะนับหรออสมัย
เป็นไปได้
ครับกลับลำเลยถอยมาทีฝั่งนี้ครับ เมื่อกี้มากลับลำฝั่งนี้ก็จมนะครับนี่ เจ้าเมกาครับ อูสงวนศักดิ์ครับมันนี่ ส่งประกวด แต่งมาจากอูเลยครับนี่ ครับ ครับในหน้าก็จะโบกนะครับตำแหน่งครับนี่บอกตำแหน่ง โบก ครับพอได้ตำแหน่งถึงก็ดำเลยครับนี่ แล้วก็จะแจกตัว รถก็ จะไปครับ เป็นเที่ยวครับ มีหลายคันครับ ทีมงานนี้ เจ็ดแปดคันนะเมื่อกี้ แบ่งไปวิ่งหมู่บ้านหนึ่งสี่คันบ้านละสี่คัน ครับ เราจะครับ ลำลายกับเก้าเมกา สีน้ำเงินนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปครับฝากกดติดตามช่อง YouTube เซาะกราวบ่าวไทบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ครับ ถมดิน คอกควายเก่าครับนี่ ครับ ดูเจ้า เดก้าคันสุดท้ายครับเนี่ย สุดท้ายแล้วสุดท้ายอีกครับ ครับหลายๆมุมครับนี่ โอ้นี่ ไปเอาเองครับพี่น้องเขาพูดว่าอะไรครับเสียงถอยครับนี่หักหมดหักหมด โอ้